เกาะขายหัวเราะ มุกตลกในการ์ตูนจะไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือการ์ตูนอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริง แถมกำลังจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตของทะเลตราดอีกด้วย การมาเที่ยวที่เกาะขายหัวเราะ เราจะเริ่มต้นที่เกาะหมาก แล้วนั่งเรือข้ามมายังเกาะกระดาษ จากเกาะกระดาษ หากเป็นช่วงที่น้ำทะเลลด ก็สามารถเดินเท้าลุยทะเลมาสู่เกาะขายหัวเราะได้เลย โดยจากท้ายเกาะกระดาษจะมองเห็นเกาะเล็กๆที่ชื่อว่าเกาะนกใน เราจะเดินลุยทะเลแหวกมาที่เกาะนกในกัน จากนั้นก็เดินลัดเลาะผ่านเกาะนกใน มาเจอกับเกาะนกนอกที่อยู่ถัดไป เราเดินลุยน้ำผ่านก้อนหินน้อยใหญ่จากเกาะนกในสู่เกาะนกนอก และเมื่อเดินทะลุเกาะนกนอกออกมา ก็จะเจอกับจุดมุ่งหมายของเรา คือเกาะขายหัวเราะ นี่เป็นวิธีการเดินทางในช่วงน้ำลด แต่หากในช่วงน้ำขึ้น เรือจะไปส่งจากเกาะกระดาษถึงยังเกาะขายหัวเราะได้เลย ใครที่ไปเที่ยวเกาะขายหัวเราะ ก็อย่าลืมโพสท่าคนติดเกาะให้สนุกสนานและเฮฮากันมากที่สุด ส่วนที่เกาะกระดาษก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นซาฟารีกลางทะเล เนื่องจากบนเกาะแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของกวางฝูงใหญ่ ซึ่งมีผู้นำมาเลี้ยงไว้ และได้ออกลูกออกหลานมากมาย ทั้งยังมีทิวทัศน์ที่สวยงาม และอย่าลืมไปถ่ายรูปกับต้นมะพร้าวเอนริมหาด ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเกาะกระดาษที่ไม่ควรพลาดเก็บภาพประทับใจไว้